งานของครูนั้นถือได้ว่าเป็นงานสร้างสรรค์อย่างแท้จริง เพราะเป็นการวางรากฐานความรู้ความดี และความสามารถทุกๆด้านแก่ศิษย์เพื่อช่วยให้สามารถดำรงตนเป็นคนดี มีอาชีพเป็นหลักฐานและเป็นประโยชน์ต่อสังคม พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA การประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ของ นางบุญเตือนหมีดงผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนครไทย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพิษณุโลก กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนครไทย ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ถนนอุดรดำริ ตำบลนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ข้อมูลส่วนตัวของผู้รับการประเมิน นางบุญเตือนหมีดง ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนครไทย วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ที่อยู่ปัจจุบัน 104 หมู่ 9 บ้านโนนตาโพน ตำบลหนองกระท้าว อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานบริหารสถานศึกษาตามมาตรฐานตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษาจะมีภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามที่กคศ.กำหนดเต็มเวลาดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ สถานศึกษามีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีมาตรฐานการเรียนรู้ตามความต้องการของผู้เรียน และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีคุณภาพ มีองค์ประกอบของหลักสูตรถูกต้องครบถ้วน ครูมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่องและการศึกษาตามอัธยาศัย และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2566 มีคำสั่งมีจัดตั้งกลุ่มนักศึกษาของครูที่รับผิดชอบการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 สถานศึกษามีการประชุมวางแผนพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนทุกระดับ มีแผนจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญครบตามรายวิชาที่นักศึกษาลงทะเบียนเรียน มีการจัดหาและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนของสถานศึกษาตามรายวิชาที่ลงทะเบียน มีรายงานผลการจัดกิจกรรมตามแผนปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ 2566 ทุกกิจกรรม มีการนิเทศติดตาม การจัดกิจกรรมภายในสถานศึกษาตามแผนปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อทราบถึงสภาพปัญหาในการจัดกิจกรรมต่างๆ มีรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา HAR ในปีงบประมาณ 2565 และได้รับการประเมินพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน ได้นำข้อเสนอแนะมาปรับปรุง ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สถานศึกษามีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ และตัวชี้วัดของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี รวมถึงนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายและจุดเน้นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ 2566 นโยบายสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพิษณุโลก และตรงตามบริบทของชุมชน เพื่อมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงาน มีการบันทึกข้อตกลงในการปฏิบัติงานและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้เรียนผู้รับบริการได้รับการดูแลช่วยเหลือตามกระบวนการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ครูมีข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน มีการคัดกรองผู้เรียน โดยการเยี่ยมบ้านนักศึกษาเพื่อรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม สถานศึกษากำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารและการนำไปปฏิบัติ มีการนำรูปแบบการบริหารงานเชิงคุณภาพมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษา โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่ายมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ มีการบริหารงานโดยใช้กระบวนการ PDCA มาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาการศึกษา มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการจัดกิจกรรมทางการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและศาสตร์ของพระราชามาเป็นแนวทางบูรณาการในการจัดการศึกษา เพื่อสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณและสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สถานศึกษาสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาคณะกรรมการกศน.ตำบล องค์กรนักศึกษาและอาสาสมัครกศน.มีการจัดการแหล่งเรียนรู้ มีเครือข่ายผู้พัฒนาสถานศึกษาในชุมชนท้องถิ่นที่เข้มแข็ง ในการพัฒนาการจัดการศึกษาได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดี มีการประสานความร่วมมือในการดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่อง สถานศึกษามีระบบให้บริการโดยมีการพัฒนาปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา มีการพัฒนาอาคารสถานที่ปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนครไทย ห้องสมุดประชาชนศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนครไทย และศูนย์การเรียนรู้ตำบลทั้ง 11 แห่ง มีการให้บริการสื่อการเรียนการสอนให้คำปรึกษาและแนะแนวทางในการเข้ารับการศึกษาจนเป็นที่ยอมรับและพึงพอใจของผู้รับบริการ ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาเข้าร่วมประชุม อบรมเชิงปฏิบัติการทางด้านวิชาการและพัฒนาตนเองจากหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง และนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพงานของสถานศึกษา ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผู้รับบริการ ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง ยกระดับผลิตภัณฑ์สินค้าโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ให้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของตลาด สร้างอาชีพเพิ่มรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดี วิธีดำเนินการ 1. ครูกศน.ตำบล ประชาสัมพันธ์กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบกลุ่มสนใจ ชั้นเรียนวิชาชีพและ1อำเภอ1อาชีพ 2. สถานศึกษาพัฒนาหลักสูตรตามความต้องการของผู้เรียน ให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ 3. ส่งเสริมความรู้เรื่องการบรรจุภัณฑ์และการส่งเสริมการขายผ่านระบบออนไลน์ 4. สถานศึกษาดำเนินการขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ภายใต้หลักสูตรการศึกษาเพื่อการมีงานทำของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ 5. สถานศึกษากำหนดหลักเกณฑ์การคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายให้เหมาะสมและสอดคล้องกับหลักสูตรที่มีการจัดฝึกอบรม เพื่อให้ผู้ผ่านการฝึกอบรมสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพ หรือพัฒนาต่อยอดได้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 6. ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติงานการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 7. สถานศึกษาจัดทำเกณฑ์คัดเลือกผลิตภัณฑ์บริการศูนย์การเรียนรู้ดีเด่น ระดับตำบล แห่งละ 3 ผลิตภัณฑ์ และคัดเลือกระดับอำเภอจำนวน 3 ผลิตภัณฑ์ ผลการดำเนินงาน ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แต่ละตำบล ได้ฝึกอาชีพตามความต้องการและความสนใจ สามารถนำความรู้ไปสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ คิดเป็น50%ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แต่ละตำบลนำความรู้ไปต่อยอดอาชีพเดิมของตนเอง และพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองได้ คิดเป็น50%สถานศึกษายกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์สินค้าเป็นที่ยอมรับของตลาด อย่างน้อย 3 ผลิตภัณฑ์ ดังนี้ ลำดับที่ 1 ไม้กวาดดอกหญ้า ลำดับที่ 2 ผลิตภัณฑ์จักสานจากไม้ไผ่ ลำดับที่ 3 ไข่เค็มสมุนไพร ผู้เข้ารับการประเมินมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาสถานศึกษา เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้สืบต่อไป สวัสดีค่ะ